ขบวน726นะครับ
ครับขบวน 726 นะครับมาในเวลาเฮ้ย725นะครับมาในเวลา7:09
725 ครับ
นนะครับ 725 นะครับพูดผิดไปนิดนึง รอบเช้าเลยนะครับ6 โมง
เฮ้ย โอ้ย ไว้สั่นฮะติกาติกาตะกานะฮะติกาตะกานะฮะ4119แดงข้าวนี้ก็รู้แล้ว4227
4227นะครับ4227ครับบอลตั้ม
แดงข้าว
4227ขบวนนี้ก็จะเข้าสถานีกาญจนบุรีนะครับ
2 3 3